สวัสดีครับพบกันกับข้างทาง เจ็ดแปดแปด ครับผมเนาะ อันนี้ก็จะได้ พามาชมเหรียญนอกสายนะครับนอกสายนอกสายหน่อยหนึ่งก็จะเป็นเหรียญของหลวงปู่แสนนะครับผมเนาะหลวงปู่แสนก็ซึ่ง เป็นน่าจะอยู่ทางอีสานใต้นะครับผมเนาะ ขุนหาญศรีสะเกษนะครับผมเนาะ เป็นจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็ซึ่งเป็นพระเกจิอีกท่านหนึ่งที่ โด่งดังนะครับผมเนาะ ก็โด่งดัง ช่วง ช่วงหนึ่งก็ที่ว่าโด่งดังก็น่าจะเป็น สองสาม ปีให้หลังนี่มั้งครับผมเนาะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ซึ่งผมก็ได้ยินชื่อเสียงท่านมาพอสมควรนะครับหลวงซึ่งหลวงปู่แสนนี่ก็น่าจะ ที่ตอนบูมบูมนะครับผมที่ตอนท่านโด่งดังมากๆนะครับที่เป็นกระแสมา ก็น่าจะได้ยินพร้อมกันนะครับผมเนาะประมาณ สองสาม ปีเนี่ยครับประมาณนี้ประมาณนี้ครับผมเนาะ ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะครับผมเนาะผมก็เพิ่งรู้จักชื่อเสียงท่านแต่ไม่เคยมีเหรียญไม่เคยมีอะไรของท่านนะครับผมเนาะเดี๋ยวรายละเอียดเรามาคุยกันนะครับผมเนาะอันดับแรกก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับผมเนาะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เนาะครับตอนนี้ก็พันกว่าท่านนะครับตีไป หนึ่งพันสองร้อย ท่านแล้วนะครับก็กราบขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะครับผมเนาะ ก็เทียบเท่ากับเป็นสปอนเซอร์นะครับผมเนาะไม่ ไม่ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับผมเนาะขอให้กด <laughs> กดให้ผมนะครับเนาะกดติดตามก็เป็นสปอนเซอร์แล้วนะครับผมไม่ไม่เป็นไรนะครับผมเนาะทุนมากทุนน้อยก็ทักมาคุยกันได้นะครับผมเนาะทุนมากทุนน้อยก็ทักมาคุยกันได้นะครับ ไม่ผมต้อนรับหมดครับยินดีต้อนรับหมดทุกคนทุกท่านนะครับผมเนาะขอแค่ให้เข้าใจกันนะครับผมเนาะก็กราบขอบพระคุณ ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ทุกท่านนะครับผมเนาะที่ไว้ใจน้องเข้ามานะครับและสั่งออเดอร์กันเข้ามาบางทีรู้สึกช่วงช่วงนี้ผมก็จะช้าหน่อยนึงพอดีลูกค้าหลายคนหลายท่านนะครับกับอีกอย่างหนึ่งถ้ามันนานเกินไปพี่ก็ทักท้วงมาได้นะครับสำหรับที่คนที่สั่งออเดอร์มาหรือ ถ้าพี่ได้ จากคนอื่นแล้วก็ ชี้แจงผมมาได้เนาะครับโทรมาบอกผมหรือส่งมาว่าเออพี่ได้แล้วเด้ออะไรอย่างนี้ก็ได้ครับผมเนาะเหรียญนั้นเหรียญนี้พี่ได้แล้วเด้ออะไรอย่างนี้ครับเนาะก็ผมก็จะได้ จะได้เอาให้คนอื่นหรือ ผมอาจจะไปหาเหรียญอื่นให้แทนอะไรเงี้ยครับผมเนาะ <laughs> เพราะว่าบางทีมันเอามาซ้ำกันนะครับผมเนาะเผื่อบางทีพี่งบน้อยอะไรเงี้ยก็อาจจะได้ซื้อของผมกับของคนอื่นอีกนะครับผมเนาะก็ไม่ว่ากันถ้าได้มาเนาะผมก็ต้องกราบขออภัยในความล่าช้านะครับบางทีมันก็ต้องระวังโจกระวังโจรระวังเยอะครับพวกเป็นโจรพวกไม่ส่งของอะไรเงี้ยครับผมเนาะโอนตังไปก็หายเงียบหนีอะไรเงี้ยครับผมเนาะก็มีเยอะครับสมัยนี้นะครับบางคนก็ส่งสั่งอีกอย่างหนึ่งส่งอีกอย่างหนึ่งมาให้อะไรเงี้ยครับผมเนาะสั่งพระแพงๆส่งพระถูกๆมาให้อะไรเงี้ยครับมันก็ต้องระวังหลายอย่างครับผมเนาะก็กราบขอบคุณนะครับพี่บี้พี่เกิดนะครับแล้วก็เสียนุพี่นุพี่เก๋นะครับที่ สนับสนุนนะครับที่ support ผมส่วนหนึ่งนะครับก็กราบขอบพระคุณครับผมเนาะสำหรับสมาชิกใหม่ครับยินดีต้อนรับฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดกระดิ่งนะครับผม เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับเผื่อมีของใหม่ๆถูกๆมานะครับอันนี้ก็ถ้าใครอยากติดต่อผมก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับสแกน คิว อาร์ Code หรือว่านี่ครับค้นหาด้วยหมายเลขนะครับค้นหาด้วยหมายเลขนะครับหมายเลขโทรศัพท์ก็คือนี่ครับตามหมายเลขนี้เลยนะครับผมเนาะหรือโทรมาเบอร์นี้ก็ได้โทรมาเบอร์นี้ก็ได้ถ้าใครเล่นเฟซเล่นไลน์เล่น โซเชียลไม่เก่งนะครับผมเนาะก็อันนี้ขึ้นไลน์ผมนะครับอันนี้ไลน์ผมชัวร์ๆนะครับผมเนาะถ้าขึ้นแบบนี้ของผมชัวร์นะครับที่สำคัญนะครับ เลขที่บัญชีนี้นะครับมีเลขก็ ธนาคารถ้าเป็นธนาคารอื่นก็ขอให้เป็นชื่อนามสกุลนี้เท่านั้นนะครับผมเนาะชื่อนามสกุลนี้เท่านั้นนะครับผมเนาะก็ขอให้เช็คดีๆก่อนกระเป๋าก่อนเงินออกจากกระเป๋านะครับผมเนาะวันนี้ก็จะมี มีสมเด็จสมอเก้ามาให้ชมด้วยนะครับผมเนาะก็ได้มาราคาถูกๆนะครับผมเนาะ อันนี้ก็ได้มาราคาถูกๆนะครับอันนี้พิมพ์กลางนะครับพิมพ์กลางพิมพ์กลางนะครับผมเนาะก็ถือว่าถูกกว่า กว่าที่ผม ได้มางวดที่แล้วนะครับผมเนาะ ได้มาถูกก็ถือว่าถูกกว่างวดที่แล้วนะครับก็ต่างกันแค่หลักสิบครับผมเนาะต่างกันแค่หลักสิบไม่กี่เท่าไหร่อันนี้พิมพ์กลางนะครับผมเนาะอันนี้พิมพ์ใหญ่ อันนี้พิมพ์ใหญ่นะครับอันนี้พิมพ์ใหญ่ผมได้มาลังหนึ่งนะครับพิมพ์ใหญ่นี่ครับเนาะ พิมพ์ใหญ่นะครับผมเนาะนี่ครับผมได้มาลังหนึ่งเดี๋ยวผมจะ ล้วงให้ดูนะครับล้วงให้ชมล้วงให้ดูนะครับผมเนาะ สำหรับ พระที่ผมเอาส่งให้พี่ๆไปนะครับผมเนาะพระที่ผมส่งให้พี่ๆไปนี่ครับอันนี้ผมจะเปิดให้ดูก่อน นี่ครับผมได้มาลังหนึ่ง หนึ่งร้อยองค์นะครับผมเนาะเห็นบ่เห็นบ่นี่ครับนี่เต็มเต็มครับผมเนาะผมได้มาหนึ่งร้อยองค์ นี่ครับ วางไว้ตรงนี้นะครับก็เพิ่งแกะกล่องเพิ่งแกะกล่องเลยนะครับเพิ่งแกะกล่องวันนี้วันนี้วันคลิป วันนี้คลิปวันที่เดี๋ยวขอไปเดี๋ยวเอาผ้าออกมาก่อนครับผมผ้าออกมาก่อนผ้าออกมาก่อน ก็วันนี้วันที่สามสิบนะครับผมเนาะสามสิบกรกฎาคมนะครับผมเนาะสามสิบกรกฎาคมนะครับซึ่งเป็นวันอัดคลิปของคลิปนี้นะครับผมเนาะผมได้รับของมาค่ำๆก็เอามาแบ่งปันพี่ๆเลยนะครับผมเนาะเพราะรีบนะครับหาตังค์ <laughs> หาตังค์หาตังค์ครับผม ก็ เผื่อมีใครสนใจนะครับหรือทุนน้อยอะไรอย่างนี้ครับผมเนาะเมื่อก่อนงวดที่แล้วผม เปิดแบ่งปันสามร้อย สามร้อยบางคนอาจจะทุนอาจจะไม่ถึงนะครับผมก็ซึ่งผมอาจจะ ลดให้อีกไม่ได้นะครับผมเพราะว่า เขาเรียกว่าไง มัน ทุนผมมาสูงส่วนพอสมควรนะครับผมเนาะทุนผมมาสูงพอสมควรอันนี้ก็รู้สึกในวัดเห็นเขาว่าจะหมดแล้วนะครับผมพิมพ์ใหญ่นี่หมดแล้วนะครับตอนนี้หายากแล้วก็ราคาเขาขยับขึ้นในกลุ่มเห็นเล่นกันนี่สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบนะครับพร้อมส่งนะครับสี่ร้อยค่าส่งอีกนะครับอย่างหาถูกสุดนี่ก็สามร้อยบวกค่าส่งห้าสิบบาทนะครับผมเนาะเห็นในกลุ่มหลวงพ่อกลวยนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็ประสบการณ์ก็เริ่มมานะครับผมเนาะแล้วตอนนี้พิมพ์ใหญ่หายากนะครับเขาก็เริ่มมาพิมพ์กลางนะครับพิมพ์กลางกันมานะครับผมเนาะนี่ครับพิมพ์กลางอันนี้ผมก็ได้มาเล็กๆน้อยๆครับน่าจะ เขาเขียนไว้ไหนเนาะ อันนี้ได้มายี่สิบ ยี่สิบกว่าองค์เองนะครับผมเนาะน่าจะยี่สิบหรือสามสิบเนี่ยนะครับผมเนาะ ยี่สิบห้าองค์นะครับส่งส่งวันที่สามสิบนะครับผมเนาะ ได้มายี่สิบห้าองค์ นี่ครับเนาะ ก็ ถามว่า สวยไหมก็บางองค์ก็ไม่สวยนะครับผมเนาะแต่ว่าราคานี้ผมก็ต้องขออภัยนะครับเล็กๆน้อยๆก็น้องก็ขอนะครับขอนะครับก็บางทีอาจจะมันอาจจะไม่เต็มหรืออาจจะไม่ถูกใจพี่ๆก็ขอขออนุญาตขออภัยนะครับผมเพราะพระผมมาผมได้มาผมก็มาก็ ร้อยกว่าบาทแล้วนะครับอันนี้ก็ทุนผมมาร้อยห้าสิบนะครับผมเนาะผมก็จะเปิดแบ่งเอ้ย เอออันนี้ร้อยห้าสิบอันอันนี้ อันนี้สองร้อยเนี่ยอันนี้อันนี้ผมแบ่งอันนี้ผมแบ่งสองร้อยห้าสิบพิมพ์ใหญ่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับฟังดีๆนะครับผมเนาะอันนี้สองร้อยห้าสิบบาทพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางนี่สองร้อยนะครับผมเนาะผมได้มานะครับบางทีผมส่งไปนี่ผมจะเลือกพระ ผมจะดูพระดีๆก่อนพระเช็คพระให้พี่ดีๆก่อนนะครับผมเนาะแต่ว่านี่ครับผมจะโชว์ให้พี่ตามที่พี่เข้าใจนะครับผมเนาะนี่ครับบางทีมีแตกมีบิ่นนะครับผมเนาะบางทีเล็กๆน้อยๆนี่ครับเห็นไหมบางทีเล็กๆน้อยๆร้าวเล็กๆน้อยๆนี่ต้องขออภัยนะครับผมเนาะซึ่งมัน มันก็ ถามว่า มันสวยไหมมันก็ไม่สวยนะครับผมเนาะนี่ครับผมแกะวงนี่ครับถ้าเทียบกับอันนี้อันนี้ก็ดูดีกว่านะครับผมเนาะถามว่าสวยไหมนี่ครับอันนี้ก็นี่เห็นไหมมันก็จะมีบิ่นเล็กๆน้อยๆครับผมเนาะบางทีส่องไปเห็นไหมบางทีร้าวแค่นี้นะครับผมเนาะบางทีร้าวแค่นี้นี่ครับผมเนาะผมส่งไปก็ต้องขออภัยนะครับผมเนาะต้องเข้าใจผมด้วยว่าพระผมไม่ได้ผลิตเองนะครับ <laughs> ผมได้มานะครับมันก็มีแตกมีร้าวนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบสไตล์แบบแตกแบบเยินเลยอะไรเงี้ยผมก็ไม่ส่งให้พี่นะครับผมเนาะ แต่ว่าถ้ามีร้าวเล็กๆน้อยๆผมก็ขออภัยนะครับผมเนาะเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูพวกแตกพวกอันนี้ครับ พวกแตกพวกบินนี่นี่นี่ถ้าแบบเนี้ยนี่ถ้าแบบเนี้ยผมจะไม่ส่งให้พี่นะครับนี่ครับถ้าขนาดถึงขนาดแบบนี้ผมจะไม่ส่งให้พี่ๆเลยนี่ผมจะเก็บนะครับจะเก็บเป็นสมบัติของผมเลยนะครับถือว่าผมนอนทุนเลยนี่ครับนี่ครับถือว่าผมอันนี้ทุนผมเลยนี่เห็นไหมอันนี้ก็ เทียบเท่าผมนี่ครับผมก็เสียตังค์ไปแล้วร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเนาะนี่ครับ นี่เห็นไหมมันก็แตกเห็นไหมมันแตกนะครับเนาะ นี่ครับผมก็เข้าใจว่าพี่อยากได้พระสวยพระดีนะครับผมเนาะพระสวยพระดีแต่ บางทีมันมีร้าวมีอันนี้หน่อยนึงผมก็ต้องขอพี่ๆนะครับผมเนาะอย่าว่ากันเนาะครับผมเนาะนี่ครับเห็นไหมเหมือนร้าวแค่เนี้ยนะครับถ้ามันแบบมันก็เป็นตามเขาเรียกว่าตามกาลเวลาเนาะครับผมเนาะตามกาลเวลาเนาะเหมือนสมเด็จนะครับพระสมเด็จแตกรายงานก็องค์เป็นสิบล้านนะครับ <laughs> นะครับเดี๋ยวนี้เห็นลงคลิปว่าห้าสิบล้านก็เอาไม่อยู่นะครับตอนนี้เนาะสมเด็จนะครับแตกลายงาเห็นไหมมันแตกลายนี่นี่เห็นไหมอันนี้ นี่ครับมันก็มีบิ่นมีตามโครงตามขอบอะไรอย่างเงี้ยครับผมเนาะไม่ว่าจะพิมพ์ไหนนี่เห็นไหมอันนี้ก็ถ้าเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเนาะครับผมเนาะ ก็ ขอผมน้องขอละเนาะครับผมเนาะถ้าผมส่งไปอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าผมเผลอส่งไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมเนาะแต่ว่าถ้าร้าวแบบเนี้ยเนาะร้าวแบบนี้ถ้าบางคนเขาบอกว่ามันร้าวอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ ผมก็ไม่รู้จะหายังไงได้เนาะครับผมเนาะนี่เห็นไหมขนาดผมสององค์ผมให้พี่ดูสององค์นี่เอา สององค์แล้วนี่เห็นไหมสององค์นี้เหมือนองค์นี้เนี่ยองค์นี้นี่จมูกไม่มีนะครับผมเนาะนี่ตัวหนังสือ นี่ครับเนาะ อันนี้รับ ของแท้นะครับของแท้นี่ครับนี่ นี่เห็นไหมมันก็จะมีนี่ครับมีบินมีขอบบินเห็นไหมมุมบินหน่อยนึงนี่ครับผมเนาะก็ผมถือว่าราคาราคานี่ผมจะไม่บวกสูงผมขอบวกแค่ค่าส่งห้าสิบบาทนะครับผมเนาะ ผมขอบวกแค่นั้นเท่านั้นเองเพราะว่าถ้าผมบวกเยอะมันก็พี่ก็ว่าพระไม่สวยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าว่าไปหาในกลุ่มหรือไปหาที่อื่นนี่ผมผมบอกตรงอันนี้ผมไม่ได้ขายตัดราคาใครนะครับผมเนาะอันนี้ผมถือว่าแบ่งปันเฉยๆนะครับผมแบ่งปันเฉยๆนะครับผมเนาะผมแบ่งปันเฉยๆ ผมแบ่งปันพี่ๆเผื่อบางคนงบน้อยงบไม่ถึงอะไรเงี้ยครับผมเนาะอยากได้ไปเก็บไว้บูชาอะไรเงี้ยครับเกิดเผื่อวันหลังเป็น เขาเรียกว่าเป็นภาระลูกหลานอาจจะราคาขึ้นองค์ละหมื่นองค์ละแสนอะไรเงี้ยครับผมเนาะอาจจะเป็นทุนช่วยลูกหลานลูกเต้าอะไรก็ได้นะครับผมเนาะก็ณตอนนี้ก็ ผมก็ ถือว่าแบ่งปันนะครับผมเนาะถือว่าแบ่งปันบางคนก็อาจจะงบน้อยนี่ครับเห็นไหมบินเล็กๆน้อยๆเนี่ยครับเนาะบางทีผมเผลอส่งไปอะไรเงี้ยครับเนาะผมก็ขออภัยนะครับขออภัยแล้วก็ อันนี้ผมด้วยเนาะเห็นใจผมด้วยนะครับผมเนาะเห็นใจผมด้วยนะครับแต่ว่าผมจะคัดพระดีดีที่สุดแต่แบบเนี้ยเนี่ยครับถ้าใครได้ไปแบบเนี้ยนะครับถ่ายรูปแล้วส่งมาให้ผมนะครับตีคืนก็ได้ครับผมเนาะเทไอไอเขาเรียกว่าอะไรเคลมคืนก็ได้ผมเคลมให้นะครับแต่ว่าถ้าลักษณะการร้าวนะครับร้าวพระร้าว พระร้าวนี่ครับขนาดเอาชมอยู่เนี่ย <laughs> พระยังบอกบอกตรงเลยเอาแบบสภาพสมบูรณ์แบบร้อยหนึ่งนี่มันไม่มีนะครับผมเนาะแล้วก็ผมบอกไว้ก่อนเลยแล้วถ้าไปซื้อที่อื่นนี่ผมไม่รู้นะครับถ้าไปเอาที่อื่นนี่ผมไม่รู้นะครับว่าเขาจะส่งพระดีหรือไม่ดีให้พี่ๆนะครับอันนี้ผมก็ผมก็จะส่งให้สำหรับของผมนี่ให้ดีที่สุดนะครับสำหรับลูกค้าผมอันนี้พิมพ์ใหญ่นะครับนี่ครับอันนี้พิมพ์ใหญ่เห็นไหม นี่ครับบางคนนี่ครับบางคนนี่อันนี้เขาส่งมาเขาบอกว่ามันร้าวตรงนี้นะครับผมเนาะนี่ อันนี้มันร้าวตรงนี้นะครับผมเนาะก็ อันนี้ผมก็ถือว่ามันสมบูรณ์นะครับมันสมบูรณ์นะครับอันนี้คือมันร้าวตามกาลเวลาเนาะครับผมเนาะนี่ครับมันเขาเขาแจ้งผมมาอันนี้เขา อันนี้ส่งคืนผมเลยเอามาให้ดูนะครับสาม สามองค์นี้ นี่ครับเขาบอกมันร้าวตรงนี้นี่ครับนี่ครับกับตรงหน้าอก มันร้าวนะครับผมเนาะเขาบอกส่งเขาส่งคืนนะครับผมเนาะผมก็ไม่รู้จะหายังไงนะครับผมเนาะผมก็เลยได้แต่ซื้อคืนนะครับ นี่ครับเขาบอกว่ามันไม่เต็มนะครับ เขาแจ้งมามันไม่เต็มเนาะ นี่ครับก็ชมดูนะครับจมูกไม่โด่งนะครับผมเขาแจ้งมาอย่างนี้นะครับผมเนาะอันนี้ผมก็ ก็ <laughs> ไม่รู้จะพูดไงนะครับผมเนาะเพราะซึ่งผมก็ ผมได้มาอย่างนี้นะครับผมแล้วก็บางทีผมได้มาแบบเย็นๆนะครับบางคนลูกค้าบางคนนะครับโทรหาผมนะครับผมโทรหาผมบอกว่าน้องพระน้องนี่ถือว่าสมบูรณ์นะครับผมเนาะพี่สั่งมาสิบองค์เนี่ยจากเพจอื่นอะไรเงี้ยอันนี้ผมก็ไม่ได้โจมตีนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเพจไหนแต่เขาพูดมานะครับลูกค้าพูดมาบอกโอ้ยพี่ได้มาแบบเย็นเลยนะครับสภาพแบบเย็นเลยแบบบางอันก็ ร้าว กว่าของผมอีกนะครับอันนี้ก็มันก็มีครับสภาพดีนะครับผมเนาะนี่ครับก็ถือว่าสวยนี่ครับแต่ว่ามันก็ร้าวเหมือนเดิมครับผมเนาะ นี่ครับอันนี้ก็เอออันนี้ก็ นี่ครับอันนี้ก็นี่ครับอันนี้ก็เริ่มร้าวแล้วครับนี่อันนี้ก็นี่ครับตรงขอบเห็นไหมเนี่ยบางคนชี้แจงมาขอบบินหน่อยนึงอะไรเงี้ยครับผมเนาะผมต้องขออภัยนะครับผมเนาะขออภัยอันนี้ผมให้ราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ องค์ละสองร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะครับผมเนาะ นี่เห็นไหม อันนี้ผมเอาในกล่องในลังใหม่มาเลยเนี่ยครับลังที่ผมได้มานะครับผมเนาะนี่เห็นไหม นี่ เห็นไหม อันนี้ก็คือ ลังใหม่ อันนี้เขาลูกค้าเขาเคลมคืนมานะครับผมเนาะเหมือนองค์เนี้ยเคลมคืนมาเดี๋ยวผมหยิบให้ดูอีก ผมหยิบให้ดูอีกอีกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะมีบางองค์นะครับบางองค์ที่ร้าวนะครับมาในรังนี่นี่บางอันเหมือนอันนี้แตก อันนี้มันบิ่นนะครับอันนี้มันบิ่นก็คือ ถ้าบางทีพี่ก็ผม นี่ครับเนาะ นี่อันนี้ก็ร้าวหน่อยนึงนะครับผมเนาะก็ซึ่งบางคนเขาก็เคลมมาอันอันนี้ของใหม่ในกล่องนะครับอันนี้ผมได้มาอันนี้นะครับแต่ชุดเนี้ยชุดเนี้ยผมชุดสามร้อยเนี่ย นี่ครับอันนี้ผมมี เยอะครับนี่นี่ครับเห็นไหม นี่ครับบางทีนี่ผมไอ้นี้ก็เขาก็เคลมผมมานะครับเขาบอกมันร้าวมันแตกนี่ครับเนาะ นี่ครับมันบิ่นตรงนี้นี่ครับเนาะถามว่าสวยไหมมันก็ไม่สวยครับผมมันก็ไม่สวยผมบอกตรงมันก็ไม่สวยแต่ว่า มัน ยังไงครับ <laughs> เนาะ ก็คือพระมันตามอายุตามกาลเวลาเนาะครับผมมันอาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรตามวิทยาศาสตร์มันอาจจะบางอย่างมันก็อาจจะหดตัวขยายตัวนะครับผมเนาะนี่ครับแต่สภาพอย่างเงี้ยผมไม่เคยส่งนะครับผมไม่เคยส่งให้ใครนะครับสภาพแบบเนี้ยเนาะผมไม่เคยส่งให้ใครบางทีผมจะถามลูกค้าก่อนว่าราคาเนี้ยเออผมจะให้พี่ราคาเนี้ยรับได้ไหมนี่ครับถ้าเขาบอกว่าไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะครับผมเนาะผม ถามครับอันเนี้ยนี่ครับ นี่ นี่ครับ เนาะพระบางคนเขาตีคืนผมมานี่เห็นไหม ตีคืนเหมือนอันเนี้ยนี่เห็นไหม นี่เห็นไหมอันนี้ก็ร้าวนะครับ ร้าว นะครับถามว่าสวยไหมมันก็ไม่สวยครับผมแต่ว่า อันนี้ก็ชุดในชุดสามร้อยนะครับผมเนาะอันนี้ผมก็ได้มาก็สองร้อยห้าสิบนะครับผมเนาะนี่เห็นไหม นี่มันก็เป็น มันก็ผมก็คัดนะครับอันนี้ก็บางองค์ก็เหลือเหลือจากลูกค้า ลูกค้าตีคืนผมมานะครับผมเนาะบางบางองค์ เหมือนองค์องค์เนี้ยลูกค้าตีคืนมาแต่ว่าผมจะคัดก่อนนะครับส่วนมากนะครับของผมเหลือๆเห็นไหม นี่ผมจะเหลือเนี่ยครับเห็นไหมพวกร้าวแบบเนี้ยเนี่ยอันนี้ผมไม่ส่งผมไม่ ผมไม่ได้ส่งไปนะครับผมเนาะ ผมไม่ได้ส่งไป มันจะมีครับมีเยอะครับผมเนาะมีเยอะ แต่ว่า ผมก็พยายามคัดสวยๆให้ลูกค้าก่อนนะครับผมพวกที่สำคัญที่แตกเยอะๆที่ว่าน่าเกลียดน่าเกลียดเนี่ยผมจะพยายามจะไม่ส่งนะครับผมเนาะผมพยายามจะไม่ส่งให้ลูกค้าเลย ครับผม ผมพยายามจะไม่ส่งเดี๋ยวขออนุญาตเก็บแป๊บหนึ่ง พอดี อันนี้อันนี้ผมชุดสามร้อยชุดสองร้อยห้าสิบนี่มีลังหนึ่งนะครับลังหนึ่งก็นี่ครับลังหนึ่ง โอ้ใส่ นี่ครับลังหนึ่ง ลังหนึ่งเนาะเห็นบ่ พอดีมันเป็นขากล้อง <laughs> มันเคียงมันเคียง มันเคียงลังหนึ่ง ครับอันนี้ก็พิมพ์กลางนะครับพิมพ์กลางเดี๋ยวผมก็ยังไม่ได้เช็คนะครับว่าสวยเท่าไหร่นะครับก็เท่าที่พี่ดูนี่ครับองค์ชุดนี้เลยนะครับชุดนี้เลย อ๋ออันนี้ซูมไว้ตัวนี้เฉพาะมันว่าเห็น นี่ครับเนาะ อันนี้มันก็มีบินเห็นไหมมันก็มีบินนี่ครับบินตรงนี้นะครับแต่ว่าผมก็จะคัดก่อน จะคัดก่อนเดี๋ยวขออนุญาตเก็บพระแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาชมพระเหรียญกัน เดี๋ยวผมจะคัดเก็บไว้อันไหนแตกอันไหนบิ่นครับบางทีผมก็เอาไปถวายหลวงปู่เพื่อเป็นมวลสารนะครับผมเนาะ ถวายหลวงปู่เพื่อเป็นมวลสารครับผมเนาะอันนี้ผมได้มาห้าเหรียญครับผมเนาะของหลวงปู่แสง หลวงปู่หลวงปู่แสนไม่ใช่หลวงปู่แสงนะครับหลวงปู่แสนนะครับอันนี้รุ่นเมตตานะครับที่มีน้ำมันว่านโพงนะครับเป็นหนุมานนะครับผมเนาะไม่ได้แกะซีลนะครับสอง ได้ยอด ไม่ได้ได้ยอดได้ เข้ามือมาสองเหรียญนะครับเหรียญละ เดี๋ยวผมยังไม่ได้เช็คราคาน่าจะประมาณเหรียญละ เหรียญละสี่ร้อยราคาเก่านะครับเหรียญละสี่ร้อยราคาเก่านะครับน่าจะประมาณนี้เดี๋ยวผมเช็คมาไม่เกินนี้ครับไม่เกินนี้นะครับราคาก็ยังยังไม่ขยับครับยังอยู่ประมาณนี้อยู่นะครับผมได้มาสองเหรียญสำหรับเหรียญเมตตานะครับถ้าใครสนใจนะครับผมเนาะ นี่ครับ อันนี้เป็นเหรียญ หลวงปู่แสนนะครับนี่ให้อ่านชื่อก่อนนะครับหลวงปู่แสน นี่ครับมีโค้ดนะครับต่อโค้ดนะครับนี่ครับต่อโค้ดถ้าเหรียญปลอมนี่ต่อโค้ดจะไม่จะไม่แบบนี้นะครับผมเนาะสีจะแตกต่างกันนะครับผมเนาะมันเขาเรียกว่าอะไรโค้ดไหมนะครับเนาะ <laughs> นี่ครับเนาะจมูกสวยๆนะครับ ถือว่าสวยอยู่ครับผมเนาะ ซีนน่าจะซีนเดิมนะครับซีนเดิมเม็ดประคำเท่ากันครับ สวยเปี้ยครับเม็ดประคำนะครับผมเนาะ สวยๆครับผมเนาะ ผมชัดครับผมเนาะแล้วก็รายละเอียดนะครับนี่นี่ดูรายรายละเอียดตรงใบหน้าตรง จีวรตรงเกศาของท่านนะครับผมเนาะก็ รายละเอียด นี่ครับแล้วผิวผิวตึงเป๊ะครับผมเนาะเงาวับนี่ครับเป็นเส้นรัศมีโดยรอบมีเส้นเสี้ยนครับผมมีเส้นเสี้ยนแซมๆนะครับผมเนาะมีโค้ดมีหมายเลขนะครับผมเนาะมีหมายเลขนะครับหนึ่งศูนย์เก้าปีนะครับผมเนาะอันนี้เป็นยันน่าจะเป็นยันของท่านนะครับผมเนาะ โสรสนะครับมงคลสามนะครับผมเนาะ น่าจะเป็นน่าจะอ่านอย่างนี้นะครับถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะครับผมเนาะเพราะซึ่งผมได้มาห้าเหรียญนะครับณตอนนี้ก็เหรียญละร้อยห้าสิบอันนี้เหรียญละร้อยห้าสิบ อ๋อตัวตีราคาไปไหนเนาะ มาผมเขียนไว้เลยอันเมตตานี่สี่ร้อยเลยครับเมตตานี่สี่ร้อยผมให้เลยสี่ร้อย อันนี้พระ สมเด็จสมอเก้านี่สองห้าศูนย์ใหญ่ กลางนี่สองร้อยอ่ะผมเปิดนี่ก่อนครับสองร้อย กลางนี่ผมได้มาประมาณ ไม่เกินสามสิบครับผม ประมาณนี้พิมพ์กลางนะครับผมได้มาน้อยได้มาน้อยแต่ว่าถ้าขายนี่อาจจะขายไม่ถึงสามสิบเพราะว่ามันมีแตกมีบินนะครับพวกแตกพวกบินนะครับแต่ว่าถ้าล้าว นิดๆหน่อยๆนี่ผมก็อาจจะส่งอาจจะส่งไปให้ลูกค้าอยู่อาจจะแบ่งปันให้อยู่ได้อยู่ ครับแต่ว่าถ้าถามว่าสมบูรณ์ไหมมันก็อาจมันก็อาจจะไม่สมบูรณ์ครับผมมันก็จะมีร้าว ก็มีร้าวมีอะไรครับผม มันก็มีร้าวมีอันนี้เยอะอยู่ครับหลายหลายอันนี้อยู่แต่ว่าผมก็ถือว่า สวยในระดับหนึ่งนะครับผมเนาะสำหรับสมเด็จสมอเก้านี่ครับ สี่ร้อยบาทนะครับอันนี้สี่ร้อยบาทอันนี้ร้อยห้าสิบผมติดราคาไว้แป๊บหนึ่ง ม่วนใหญ่ไปใส่วะ นี่ครับอันนี้เหรียญหลวงปู่แสนนะครับผมเนาะเหรียญปู่แสนร้อยห้าสิบอันนี้ราคาพร้อมส่งนะครับร้อยห้าสิบนะครับตัวหนังสืออาจจะไม่สวยนะครับ <laughs> ต้องขออภัยนะครับผมเนาะนี่ครับ สวยงามนี่เห็นไหมรายละเอียดหลวงปู่แสนนะครับแม้แต่โค้ดเห็นไหมโค้ดจะออกสีแบบ ตรงโค้ดนะมันจะเป็นแบบไม่ไหม้แบบคล้ายๆว่าโดนความมันจะเป็นความร้อนนะครับสีสันมันอาจจะต่างกันนะครับทำไมถึงมั่นใจว่าของจริงนะครับผมเนาะก็ดูโค้ดครับผมเนาะถ้าสีเสมอกันหมดนั่นนะครับมีมีสัดส่วนว่าเปอร์เซ็นต์เป็นของปลอมนะครับผมเนาะผมก็ดูรายการของ อะไรชื่อรายการสันขวานสันขวานนะครับเซียนก็เป็นเซียนใหญ่นะครับเซียนชื่อว่าเซียนอะไรเนี่ยผมจำไม่ได้ต้องขออภัยนะครับผมเนาะเวลาเขาดูพระดูอะไรบางทีลูกค้าเขาเขาไม่รู้นะครับเหมือนผมเหมือนผมนะครับเขาไม่มีความรู้เรื่องพระนะครับเขามาวัดดวงมาคล้ายๆว่ากูซื้อมากูไม่รู้ว่าแท้เก๊เนี่ย เอามาขายอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาดูเองอะไรเงี้ยครับเนาะก็เขาจะสอนนะครับเขาจะสอนผมก็ดูผมชอบดูดูบางทีเขาดูรายละเอียดนะครับเขาจะเทียบเขาจะเอาเหรียญมาเทียบความเก่าความใหม่อะไรอย่างงี้อีกส่วนหนึ่งแล้วก็สังเกตครับเหมือนโค้ดนะครับโค้ดอาจจะเท่ากันสวยเหมือนกันอะไรอะไรเงี้ยครับแต่นะครับเวลามันออกสีสันเห็นไหมสีสันตรงรอบรอบโค้ดเห็นไหมเหมือนดูสีพื้นนี่จะออกส้มๆแป๊ดๆเงาๆแต่อันนี้จะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรส้มเข้มๆนะครับส้มเข้มๆนะครับอันเนี้ยตรงตรงขอบขอบขอบไออันนี้ครับผมเนาะผมถึงมั่นใจว่าของแท้นะครับผมเนาะส่วนมากของปลอมเขาจะไม่ลงทุนกันประมาณนี้นะครับ <laughs> ของปลอมนี่เขาจะเขาเรียกว่าถอดพิมพ์ถอดบล็อกอย่างเดียวนะครับถอดพิมพ์ถอดพิมพ์แล้วก็เอาไปปั๊มนะครับถึงเขาจะปั๊ม มันก็ปั๊มไม่ได้เห็นไหมเห็นโค้ดไหมเห็นไหมโค้ดขนาดโค้ดก็มันคนละสีนะครับคนละสีบอกตรงเลยว่าคนละสีนะครับนี่ครับบางคนถามว่าขอบตัดเดี๋ยวมันมีอันเหรียญหนึ่งเออเหรียญเหรียญนี่ซีลแตก นี่ครับขอบตัดเห็นไหมขอบตัดคมๆเห็นไหมขอบตัดพระใหม่ไม่เป็นประมาณนี้ครับชัดชัดเจ๋วครับพระใหม่มันจะดูง่ายครับผมแต่พระเก่านี่มันอาจจะเลือนลางนะครับผมมันก็จะดูยากนะครับผมเนาะ มันจะดูยากนะครับบางคนถามว่าทำไมไม่ไม่ส่อง <laughs> ไม่ส่องขอบเหรียญ ไม่ส่องขอบเหรียญให้ดูนะครับผมเนาะนี่ครับอันนี้อันนี้ขอบนี่เวลาเขาตัด บางเหรียญขอบจะไม่เท่ากันนะครับขอบอันเนี้ยขอบตรงเนี้ยเนาะอันนี้จากการปั๊มการอะไรนะครับอันนี้บล็อกขยื่นนะครับผมเนาะโอ้บล็อกขยื่น บางทีแต่ผมชอบนะผมชอบผมว่ามันมีเสน่ห์ครับสำหรับบล็อกขยื่นนะครับเหรียญนี้โอ้เหรียญนี้มันเป็นเอกลักษณ์พอดีซีลก็แตกด้วย <laughs> ซีลก็แตกเนาะซีลก็แตกอันอื่นซีลไม่แตกนะครับซีลแตกบล็อกขยื่นครับอันเหรียญอื่นสวย สวยหมดครับเนาะเหรียญอื่นสวยอยู่ครับผมเนาะ นี่ครับ เหรียญอื่นมาแบบบล็อกสวยนะครับผมเนาะ ตัดมาบล็อกสวยแต่อันนี้บล็อกขยื่นหน่อยนึงนะครับผมเนาะนี่ครับส่วนมากผมผมจะชอบบล็อกขยื่นครับผมเนาะ ผมชอบผมหลงใหลบล็อกขยื่นมันมีเสน่ห์แล้วมันหายากครับผม มันหายาก นะครับผมเนาะว่าสร้างเป็นหมื่นเป็นแสนอาจจะมีแค่ สามอันสี่อัน <laughs> สามเหรียญสี่เหรียญนะครับผมเนาะบางทีอาจจะเหรียญเดียวอะไรเงี้ยครับบางบางทีเขาเอาทิ้งอะไรครับผมเนาะ บางทีเขาเอาทิ้งเลยอะไรเงี้ยครับผมเนาะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าการการทำการสร้างมาอะไรยังไงนะครับผมเนาะนี่ครับข้างหลังก็เป็นยันประมาณนี้นะครับสวยงามอันนี้มีเลขโค้ดเลขเป็นเหรียญหลวงปู่แสนนะครับผมเนาะอันนี้ก็ ผมขออนุญาตไม่แกะดีกว่าจะส่งให้ลูกค้าแบบนี้เลยนะครับผมเนาะก็ซึ่งผมทำมาหลายคลิปแล้วนะครับสำหรับเหรียญรุ่นเมตตานะครับรูปไข่รุ่นเมตตาหลวงปู่ มหาศิลาสิริจันโทนะครับล่าสุดก็รถพลิกคว่ำ ข้ามถนนมานะครับมาหารถหลวงปู่นะครับก็รถหลวงปู่ไม่โดนแล้วก็แถมปาฏิหาริย์ก็คือรถไหลถลายมาแบบอย่างจังอย่างแรงนะครับพอใกล้จะมาถึงรถหลวงปู่ก็ได้หยุด นะครับแล้วก็คนในรถคนในรถ ก็พกหลวงปู่นะครับซึ่งไม่มีแผลใดๆนะครับซึ่งเขาอะไรแขวนพระของหลวงปู่มหาศิลานะครับผมเนาะซึ่งก็ไม่มีแผลอะไรใดๆเลยนะครับผมเนาะก็ซึ่งถือว่าเป็นปาฏิหาริย์นะครับถ้าคว่ำมาขนาดนั้นก็ อย่างน้อยๆก็ต้องมีเจ็บครับผมเนาะอย่างน้อยๆก็ต้องมีเจ็บนะครับคนขับรถที่ขับรถพลิกคว่ำนะครับแต่ว่าถ้าในอยู่อยู่ในเขาเรียกว่าอะไรใน รถกับหลวงปู่นี่จะไม่มีใครโดนจะไม่มีใครเป็นอะไรแม้แต่รถก็ไม่มีรอยขีดข่วนนะครับผมเนาะ สำหรับตะกรุดนะครับเดี๋ยวผมมาโชว์ให้ดูนะครับตะกรุด ตะกรุด สุดยอดของหลวงปู่ของหลวงพ่อนะครับผมเนาะเดี๋ยวผมเอาหนังสือมาก่อนผมเอาหนังสือเดี๋ยวผมจะมา ให้ดูรายละเอียดเป็นตะกรุดเก่านะครับของหลวงพ่อสำหรับคลิปนี้นะครับยี่สิบห้านาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเกินครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวโทรศัพท์ผมจะตัดมันตัดเป็นสองคลิปนะครับผมเนาะก็ขอจบคลิปเพียงแค่เท่านี้นะครับกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับอันนี้เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมเนาะ เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมส่งนะครับถ้าใครสนใจก็อยากเก็บอยากสะสมก็ ทักมาได้นะครับผมเนาะ สำหรับ เบอร์โทรอะไรผมก็ให้ตอนต้นคลิปแล้วนะครับผมเนาะก็กราบขอบพระคุณพี่ๆท่านกราบขอบพระคุณครับ